เห็นที่บ้านคนอื่นนะเขาไปหยิบกุญแจให้ด้วย โม่ เขาไปหยิบกุญแจได้ด้วยนะ ไหนโม่ทำอะไรได้มั่ง
หยิบอึ่งอ่าง
<laughs> หยิบอึ่งอ่างเหรอ ฮะ เห็น เห็นบ้านอื่นเขาไปหยิบกุญแจ พ่อบอกว่าไปหยิบกุญแจก็หยิบได้เลย ของโม่หยิบอะไรได้บ้าง ฮะ นอกจากขอกินแล้วโม่ โม่เป็นอะไรมั่ง อืม อ่ะ นอกจากโม่ขอกินแล้วโม่ทำได้อีก ทำอะไรได้อีก ทำประโยชน์อะไรได้มั่ง ฮะ น้องทำประโยชน์อะไรได้มั่ง เดี๋ยวโชว์หน่อย นะ บ้านอื่นพ่อบอกว่าไปหยิบกุญแจไงเขาหยิบได้เลยนะ โม่หยิบได้ป่ะ ได้เนาะ
หมดแล้ว
ได้เนาะ โอเค
นั่งแป๊บหนึ่ง
อยากได้อะไรครับ ไหนบอกแม่สิ น้องอยากได้อะไร หืม บอกแม่สิ คุยกับแม่สิ บอกแม่อยาก น้องอยากได้อะไรครับ นั่น ใครมาละ สมาชิก สมาชิกมาแล้ว สมาชิกมาแล้ว
อืม